ผมชื่อวิรัชนะครับ นะครับวันกอเนี่ยก็ต้องฝัง ฝังรากเทียมที่เป็นตัวตัวพื้นฐานก่อน นะครับ ใน คอร์สที่ลงในเว็บไซต์บอก สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นตัวเนื้อวัสดุอย่างเดียวนะครับ คือเพลิน ในหลัง รากฐานของผมเนี่ยกระดูกมัน ไม่พอคุณหมอต้องต้องใส่เพิ่มพอดูจากสภาพแล้วมันไม่ได้ นะครับก็ต้องมีการเสียเพิ่มเติม จากที่ลงในเว็บไว้นะครับถ้าเทียบกับที่ของอเมริกาหรือของยุโรปเนี่ย เจ็ดหมื่น ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันต้องบวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เทียบแล้วดีจริงๆนะครับแต่นี่ก็คือหลังจากเดือนมิถุนา ต้องทำรากแล้วก็ต้องรออีกสามเดือน
สามเดือน
อีกสามเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยา
ค่ะ
กันยาก็ก็มาทำบล็อกฟันตัวข้างบน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียบร้อยคุณหมอก็ทำได้เรียบร้อยดีหลังนั้นอีกเดือนหนึ่งก็ต้องมาเช็คดูสภาพเหมือนตรวจสภาพรถ
ค่ะ
ก็ก็คุณหมอบอกว่าดูแลรักษาฟันดี นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนร่วมงานคุณหมอด้วยนะครับที่ได้ดูแลและมีการนัดหมายที่โทรแจ้งตลอดเวลาก็ถือว่าเวลาทำงานเรามีการนัดหมายกันมีครั้งหนึ่งที่ผมลืม แล้วโทรแจ้งล่วงหน้าก็ทำให้ขอเลื่อน เพราะว่าเพลินอีกวันหนึ่งเป็นวันเกษียณซึ่ง คงไม่ไม่ไม่ว่างมา
ได้
นะครับ ก็อยากชักชวนกันมานะครับถ้าถ้าฟันแท้หลุดแล้วอย่าปล่อยเวลานานเพราะว่าถ้าเกิดเลยกว่า สองถึงสาม เดือนแล้วจากฟันแท้หลุดเนี่ย การทำรากเทียมแบบนี้ ต้องถามคุณหมอทีว่าต้องใช้เทคนิคอย่างอื่นเพิ่มหรือเปล่าผมเผอิญเป็นคน ต้องรักษาสุขภาพแล้วก็ใช้จำนวนเงินให้มีให้ได้คุ้มค่า ผมก็เลยได้เจอข้อมูลแบบนี้
ค่ะ
การศึกษาข้อมูลก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมลองศึกษาข้อมูลเหมือนกัน อาจจะมีหมอคนอื่นซึ่งนำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันแต่ว่า ผมขอบอกว่าหมอโชคก็ มือมือนิ่ม นะครับ ก็ก็แต่หมอคนอื่นผมบอกไม่ได้เพราะผมไม่ไม่ไม่ได้ทำนะครับ ก็ถือว่าฟันซี่สี่สิบเจ็ดนี่เป็นฟันซี่ที่ใหญ่มาก ก็จริงๆถ้าอยากจะอ้าปากให้ดูเหมือนกันแต่ก็คงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
งั้นก็แค่นี้แหละครับ